พายุคัลแมกีกำลังมา อุบลราชธานีเตรียมพร้อมรับฝนตกหนักประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ต้องระวังอันตราย กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนฉบับที่ 5 เกี่ยวกับพายุคัลแมกี ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นี้ และส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ควรระวังอันตรายจากน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน แต่ทำไมเราถึงต้องกังวล พายุคัลแมกีเป็นพายุไต้ฝุ่น ที่มีศักยภาพทำลายร้ายแรงการเคลื่อนที่ของพายุนี้ส่งผลต่อสภาพอากาศในประเทศไทยอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2568 ที่มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้เกิดภัยน้ำท่วม และส่งผลกระทบต่อการเกษตร แล้วจังหวัดใดบ้างที่จะได้รับผลกระทบ ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 จังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่น อุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา จะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมาก ในขณะที่จังหวัดในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก ในระดับปานกลาง แต่นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืม คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน ก็มีกำลังค่อนข้างแรงชาวเรือควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายน 2568 คำถามที่น่าสนใจคือ การเตรียมพร้อมของเรามีเพียงพอหรือไม่ เกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ประชาชน ควรติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tmd.go.th หรือโทร 0239 940 1213 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง